ป้าเดี๋ยวก่อน
อะไรเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาดู
ปล่อยของป้าไม่เกี่ยว
ไม่ปล่อยใช่ไหม ปล่อย
ไอ้นกปล่อยป้าดิ
ป้าคนนู้นน่ะเขาแอบถ่ายพี่ใหม่ด้วย ไปบอกพี่ใหม่กันไหมใช่ไป
ไปนั่งเล่นดีกว่า เฮ้ย นั่นมันเด็ก ข้างบ้านแล้วนี่หว่า มันทำอะไรกันวะน่ะ อายุแค่นี้พากันมานั่งจีบ เดี๋ยวฉันจะฟ้องพ่อเธอแน่ๆ ดูที่เนี่ยเดี๋ยวฉันถ่ายเป็นหลักฐานก่อน สิทธิ์ฉันแน่ยายใหม่ ฉันจะฟ้องพ่อเธอ
เฮ้ยทำมาดูสิ ป้าคนนู้นน่ะเขาแอบถ่ายพี่ใหม่ด้วย ไปบอกพี่ใหม่กันไหมใช่ไป พี่ใหม่คะ มีคนแอบดูพี่ใหม่ตรงนู้นนะคะ
อะไร
มีคนแอบดูพี่ใหม่อะค่ะ
ตรงไหนคะ ตรงไหน
มีคนแอบดูพี่ใหม่ค่ะ
เฮ้ยแล้วเขาเป็นใครมาแอบดูพี่อะ
อ๋อป้าข้างบ้านนี้คะที่เขาย้ายมาใหม่เขานั่งดูพี่ใหม่กับพี่หยกนานมาก
โอ้พี่ก็ว่าทำไมพี่รู้สึกแปลกๆป้าคนเนี้ยอยู่ข้างบ้านพี่มองพี่ทุกวันเลย
เฮ้ยไม่แล้วเราจะทำไงดีเนี่ย
โอ้โยกยายป้าข้างบ้านเนี่ยแอบดูเราทุกวันเลย
พวกพี่เคลียร์กันเองเลยนะคะหนูขอไปดูน้องก่อน
โอเค
เอาไงดีอะหยก แล้วว่าเรากลับกันดีกว่าไหมถ้าเราอยู่นี่นานนะขืนยายป้านั่นไปพูดต่อแน่เลยอะ เอาไงดีอะหยก
อืม
เบื่อจริง
คิดออกแล้ว เดี๋ยวไม่อยู่นิ่งๆนะ
อะไรอะ
เออเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมันจะ
มองใหญ่เลย
เฮ้ยใครโทรมาอีกแล้วเนี่ย ฮัลโหล โอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งมายุ่งตอนนี้ ไปก่อนเลยเออ
เดี๋ยวแกอ้อมไปด้านซ้ายนะแล้วเราจะอ้อมไปด้านขวาโอเคปะ
ได้ไป
เดี๋ยวเจอกัน วุ่นวาย อ้าว หายไปไหน โอ้ยหายไปไหนแล้วเนี่ย แก่คนเดียวเลยนะโทรมาตอนนี้ไอ้แก่นี่โทรมาทำไมตอนนี้เนี่ย
ป้าทำอะไรน่ะป้าทำอะไรน่ะ
ป้า
ป้าทำอะไรอะ
ทำอะไรอะป้า
ทำอะไรป้าทำอะไร
อะไรทำอะไรอะ
คุยโทรศัพท์
คุยอะไรคุยอะไรเมื่อกี้เห็นมองอยู่คุยอะไรคุยอะไรเมื่อกี้เห็นมองอยู่คุยอะไรคุยอะไร
คุยโทรศัพท์กับผัว
คุยอะไรคุยคุณทำอะไรน่ะ
อะไร
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว
จับ
โอ๊ยหยุด
ป้า เดี๋ยวก่อน
โอ๊ย
ล็อก
อะไรเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาดู
ปล่อยของป้าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ปล่อยใจไหม ไม่ปล่อยใจไหมโอ๊ย ป้า เตะทำไมเนี่ย
โอ๊ยไม่เกี่ยวโอ๊ยของป้า
โอ๊ย โอ๊ย ปล่อย
ไอ้นกปล่อยป้าอยู่นี่
โอ๊ย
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 โอ๊ยโอ๊ยป้า
โอ๊ย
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 โย
อะไร
ปล่อยป้าแกไปเถอะป้าแกอยู่ข้างบ้านเราอะเรารู้ความจริงหมดแล้วป้าเขาคงไม่ทำแล้วมั้ง
โอ๊ยแต่ก่อนจะปล่อยให้ป้าเขาจ่ายค่าเสียหายที่ข้างก่อนได้ไหม
ฉันก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
มันจุกอ่ะ โอ๊ย เอาไปพาไปโรงพยาบาลหน่อย
อย่ามายุ่ง
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน